หอยใหญ่พี่น้องหอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยใหญ่นั่นได้ผิวหมา อืมยำขนมจีนใส่หอยนางรมพี่น้อง เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อย
ร้อยบอกแล้วร้อย ยำขนมจีนนัวเลย โอ้โห โอ้นางรม เลยพี่น้องเลยวะเดี๋ยวเกะดิเก็บจากตรงนี้เลยครับข้าวข้าวนี่คือว่าข้างล่างนี่คือว่าเป็นหอยนางรมปีพี่น้องนะ เดี๋ยวผมเกะเลยคือว่าตัวใหญ่หมาครับเกะยะหมาเดี๋ยวนั้นเต็มหมดเลยพี่น้องนั้น เก็บง่ายมากครับไม่เหมือนที่ไทยนะครับผม แต่ว่ามันลูกเกะได้ไหมเดี๋ยวต้องพยายามเลยครับ พี่น้องเนี่ย โอ้โหเลยเนื้อข้างในพี่น้องโอ้ยจ่อ น้องเกะยะมาตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่สวัสดีครับผมผมว่าครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนเป็นเด็กชาวพังงาวันนี้จะมาทำยำขนมจีนไส้หอยนางรมยักษ์นะครับผมนี่ก็คือพื้นที่หอยนางรมนะครับผมเป็นสุสานหอยนางรมที่ทางใต้ของประเทศสวีเดนครับผมรับชม แล้วครับผมไอ้นี่ก็เป็นเส้นขนมจีนนะครับผมที่เอ่อขนมจีนส้นตำรับแซ่บนัว แล้วก็มีนะครับผมมีเส้นขนมจีน มีเส้นขนมจีนที่เราต้องลวกก่อนประมาณสิบนาทีเราก็ใส่เข้าไปนะครับผมอ่าแล้วก็ใส่กับหอยนางรมเป็นยำขนมจีนใส่หอยนางรมนะครับผมแล้วก็ตามโดยผักที่เราต้องการคือ ถั่วนะครับผมใส่ถั่วเข้าไป นี่ก็เป็นยำขนมจีนนัวเลยนะครับผมแซ่บอีหลีอีหลีก็มีเส้นขนมจีนลวกสิบนาทีนะครับสิบนาทีแล้วก็มีปรุงมีซอสนะครับผมมีซอสเป็นซอสของเอ่อยำขนมจีนนะครับสำเร็จรูปเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมาซื้อมาแค่หนึ่งห่อก็จัดการทำยำเลยเราก็ใส่เลยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ใส่กุ้งด้วยครับผมกุ้งเป็นกุ้ง กุ้งนะครับผมแล้วก็มีซอสนะครับผมเราก็ใส่น้ำซอสเข้าไปเลยทำง่ายๆแซ่บนัวนัวเลยนะครับผมนี่เป็นหย่อห้อมปุ้งเลย นั่น ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็นำปลาร้า แซ่บนัว แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ หอยนางรม ใส่เข้าไป อ่าหอยนางรมยักษ์พี่น้องเฮ้ออ่าใส่เข้าไปเอาทีนี้เราก็คลุกกันเลยนะครับผมนั่นหอยนางรมยำหอยนางรมนัวนัวนัวเลยนะครับผมอ่านัวเลยร้อยพี่น้องเฮ้อเลยเอาอย่าลังกาน้ำน้ำน้ำทีนี้ตามด้วยพริกนะครับผม พริกทอดครับผมโอ้ วู้ ว้า ยำขนมจีน นัวเลย เอาทีนี้เราชิมนะครับผมเราชิมขนมจีน แซ่บนัวนัวเลยกับหอยนางรมครับผมพี่น้องอือหือวู้ อือหือ อือหือ
อร่อยน้ำเค็มนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลา
อือหือ แซ่บนัว
แซ่บนัวน้ำเค็มนะครับนี่คือการประหยัดไปล่วงหน้า
อืม หอยนางรม พี่น้องเฮ้ออือหือ อือหือ
กะรีวิวกะใกล้กูโพกูก็อยากเผือก <laughs> ให้เผือกนะเนี่ย
เจ็บ
แซ่บวะ
อืม
ชีวิตเผือกไหม
แซ่บพี่ต้องทำหน้าฟินฟิน
แซ่บนัวนัวอือ
เฮ้ยสูตรฉลาดได้ไหมสูตร ฮะ
อืม
สูตรฉลาดได้เปลี่ยนจับผู้ยังเสียได้เว่าได้เล่นพร้อม <laughs> เหลี่ยมไว้เห็นป่ะน่ะ ตัวละยี่สิบ
อ่า อืม
กัดกัดห้าสิบแล้วตัวนั้นน่ะ
อืม แซ่บนัวนัวไม่น้องได้วินได้วิว กินบรรยากาศแบบว่า กลางทะเลหอยนางรมบ้าแบบ
เราอยากสูบมาดูนะ
ตัวตัวคือพี่น้องเด้
กินเราคนใน
ยัย ยัยนักหอยยัยกับพี่น้องนะ ได้วิวมาบรรยากาศที่แบบว่า มันมีความสุข เราได้เจอกับบรรยากาศที่แบบว่าได้วิวมา
ป้าเอาหอยกูน้องพามาเก็บไหมนะ
เป็นของจริง หอยตัวใหญ่ๆ กับขนมจีนแบบนัวเลยแบบได้อะไรออกพี่น้อง
คำว่ากู
อ่า
ยันนะ
ใครที่สั่งซื้อ ขนมจีน สั่งกันได้นะครับผม อ่า
มากินไหม
โอ้โห หอยนางรมนัวๆเลยพี่น้องกับเส้นขนมจีนอืมก็มาอืม อืม
แล้วอยากให้กินน้ำซื้อไว้จากลังนึงน่ะ
อืมอืม อืม
โอ้โห เอามาค่ะอีปูกูอ่ะ
อืม มาให้เพื่อนคนไทยชิมนะครับน้องพี่นะครับผม
สวัสดีครับ
น้องพี่นี่ก็เป็นช่างซักอยู่ประเทศสวีเดนนะครับผมเป็นคนอีสานเราก็มารวมทีมกันแล้วก็มาสนุกกันเป็นคนใต้คนอีสานมาพบปะกันครับผมเอาให้น้องพี่ชิมครับผมอร่อยไม่อร่อยอ่าชิมเลย อ่าพี่น้องเลยโยจ้าได้ feel มาบรรยากาศพี่น้องเอ้าเร็ววะ
เอาหอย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 
ห้อยห้อยยัยพี่น้องห้อยยัยห้อยยัย
หอยใหญ่หอยใหญ่
ห้อยยัยนะได้ feel มา อืมยำขนมจีนใส่หอยนางรมพี่น้อง เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อย
ร้อยบอกแล้วร้อยพี่น้องเออพริกไม่เผ็ดนะ
มา
มันเป็นพริกทอดอือหือพี่น้องรู้เลยวะ
อืมหอมหอมดี
ได้ feel มากกินแบบอือหือในน้ำพี่น้องเนาะยาวลังก้าเลย อ่า สุดยอดนะครับผมอ่าเออ น้องน้องพี่ชื่อลำศักดิ์อะไร
ร้านสัตว์ชื่อ พีไทยอาร์ตแทททูครับ
อ่าพี่ไทยอาร์ตทัตทูนะครับเข้าไปติดตามกันได้พี่น้องเฮ้อสักฝีมือสวยฟักเป็นลูกคนพี่น้องว่าสุดยอดเลยพี่น้องเฮ้ออ่าวันนี้เราก็มาสนุกกันที่ชายทะเลทางใต้ของประเทศสวีเดนคือนุกน่านมามีคนไทยไล่คนบงรบคือคนไทยอย่างนักครับตัวเลยนี่คือวิวบรรยากาศนะครับผมคังกำลังเออเป็นน้ำวันนี้น้ำลงนะครับผมคือสุดยอดมากคือว่าอือหือคนไทยกำลังแกะหอยอยู่นะครับผมแกะหอยกินหอยเล็กดีครับพี่น้องกินเฮ้เล็กน้อยพี่น้องเฮ้ย ร้อยไหมร้อยไหมร้อยไหม
ร้อยร้อยร้อย
ร้อย แล้วไปคนอื่นชิมกันอีกนะครับผมทีนี้เราก็ให้คนไทยชิมกันนะครับผมนี่มาจาก คนไทยนะครับพี่น้องกันเองพี่น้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 องเฮ้ย ร่อยไหมร่อยไหมร่อยไหมอร่อยไหม
จ้า
อร่อยไหม
แซ่บอยู่จ้า
แซ่บอีหลี เอ็มแม่เอ็มมาชิมดิเอ็มมาชิมดิ ชิม ชิมชิมเอ็มมาชิมชิมแซ่บไหมแซ่บแซ่บไหมแซ่บอ้อยอ้อยอ้อยมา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 ชิมด้วย
ไล่ไหนเจ้าแป้งเดียวกับเราขวดนึงบ่
แซ่บไหม
พริกอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
พริกไม่เผ็ดพริกไม่เผ็ดเป็นพริกทอดเป็นพริกทอดอร่อยเอาเอาทีนี้ก็ให้นางอ้อยนะครับเพื่อนเพื่อนอ้อยชิมดูก่อนครับเพื่อนเพื่อนอ้อยเพื่อนอ้อยคนสวยไม่ได้เจอมาเป็นสิบปีแล้วโอ้โห อือหือ กลืนยังเคี้ยวยัง อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
แต่อันนี้อร่อย
อร่อยเออ อร่อยอย่างไร ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะพี่น้องเฮ้อวันนี้ครับผม เก็บปูครับพี่น้องปู ปูดำปู ปูสวีเดนนะครับผมเป็นปูไอ้ทำเป็นปูดองครับผมพี่น้องพอเยอะแยะเลย นั่น ปูกับพี่น้องโอ้ยอ นี่ก่อนนะครับปูนี่ นั่นนี่แหละครับปูเก็บง่ายนะครับผมเราก็เก็บตามนี้เลยตามในในน้ำเลยมันจะอยู่มันจะขึ้นมาเลยครับมันขึ้นมามาเราเอาไก่มาวางไว้แล้วก็มันมันขึ้นมา เก็บไม้มาเอาไปทำเป็นปูเออปูเค็มเป็นปูปูดองน้ำปลานะครับผม นี่นี่เก็บแป๊บเดียวครับปูขึ้นมาเลยวันนี้น้ำน้ำมันลงครับพี่น้อง หอยก็มาหอยหนังรมปีเลยครับผม นี่คือข้าวข้าวนี่คือเป็นหอยหนังรมนะครับผม อ่า นี่คือหอยหนังรมนะครับผมนี่คือข้าวข้าวนี่คือหอยหนังรมเป้เลยไอ้นี่คือว่าเป็นเกาะหอยหนังรมแล้วก็มีปู มีปูแล้วก็มีหอยนางรมแล้วก็มีเอ่อหอยแมงภูครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นหอยแมงภู นั่น หอยแมงภูนี่ก็เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมให้พายเลยเว็บชัดๆเลยว่าหอยแมงภูเยอะกันนะพี่น้องมา ดำดำหอยแมงภู เยอะมากคือตรงนี้คือเป็นหอยนางรมเป็นสุดด้านหอยเลยก็พี่น้องเลย ข้าวข้าวนั่นสุดยอดเลยนัดเนียน อ่านี่ก็คนเก็บอีกคนนึงเป็นป้าครับผมป้าคนนี้เก็บอีกคนนึง ได้ไหมได้ไหมป้าดูไหนดูดิดูดิ โอ้ น่า โอ้ของป้าก็ได้เยอะแล้วครับผม เหล่เยอะจริงๆครับพี่น้องนั่นเหล่ปูก็เยอะนั่นเหล่ปูปูวิ่งนะนั่นเหล่ปูครับปูเป้เลย เยอะมากนั่นเหล่ปูนั่น นั่นปูวิ่งครับ ทางปูทางห้อยครับเต็มไปหมดเลยพี่น้องเหล่ว่าทุกยศเลย โอ้ ปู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  โอ้ โอ้ มาแล้วตัวของลาว หนักเนียนเลยพี่น้อง นั่นเลย นะแล้วกับกับผมเต็มเลย